ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมเคยเอ่อเรื่องเรื่องประเด็น trademark บนเลนส์สายตานะมันเป็นประเด็นที่ผมเคยอ่านเจอใน Facebook ของทางทางผู้ผลิตเองที่มีผู้บริโภคถามว่าตัวนี้ร้านค้าบอกว่ามันเป็นเลนส์ Essilor นู่นนั่นนี่นะครับแล้วลูกค้ารายนั้นเนี่ยไปเจอเลนส์ sub คือมันเป็นเลนส์ของ โอ เอส เอ ที่เป็นบริษัท sub ของ Essilor นะครับแต่ก็เหมือนที่ผมชี้แจงว่ามันไม่ใช่สินค้า Essilor มาแต่ว่า พูดถึงมันมันมีความเกี่ยวดองกันแต่มันไม่ใช่ product ของ Essilor นะครับพูดง่ายคือว่าคุณจะไม่เห็น product นี้ใช้ชื่อ Essilor ที่ใดในโลกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้ามันเป็นเลนส์ซองเลนส์ผลิตรอขายเลนส์ที่ราคาไม่แพง Essilor ทุกตัวมี trademark อยู่บนเลนส์นะครับนั่นหมายความว่าถ้า มีการสมกล่าวอ้างว่าไอ้พวกเลนส์ผลิตรอขายตัวนี้มันเป็นเลนส์ Essilor ถ้ามันไม่มี trademark ไม่ต้องเถียงนะครับ มันไม่ใช่นะครับถ้าเป็นเลนส์ผลิตรอขายทางผู้ผลิตจะทำ trademark บนเลนส์นะครับอันนี้ย้ำตรงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นเลนส์สั่งผลิตเลนส์สั่งผลิตจะออก ไอ ดี card นะครับที่มีการผลิตแบบขวาแบบซ้ายและระบุค่าสายตามี serial มีชื่อร้านที่ผลิตและวันที่ผลิต อันนี้เนี่ยในในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งใบ cer ที่เป็นการ์ดที่พิมพ์มาจากโรงงานนั้นไม่สามารถพิมพ์เองได้นะครับ หนึ่งการ์ดจะต้องออกมาพร้อมเลนส์พร้อมอินวอยใบราคาต้นทุนส่งถึงร้านค้านั่นหมายความว่าการที่ร้านค้าจะทำตรงนี้เองเนี่ยค่อนข้างไร้สาระเพื่อที่จะโกงลูกค้าหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดเป็นเลนส์ที่มันสั่งผลิตถ้าเป็นเลนส์ชั้นเดียวนะครับยกเว้นบางตัวนะมันจะไม่ได้มี trademark อยู่บนเลนส์แต่ว่ามันจะเป็น ไอ ดี card ที่ออกมาจากทางบริษัทเลนส์เลนส์ซองที่ผลิตรอขายอะครับเขาส่งมาเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะมี certificate ที่ออกจากโรงงานอยู่แล้วเพราะว่าเวลาออเดอร์ไปอ่ะเขาก็เขาก็หยิบ แล้วก็ส่ง นะครับ ทีนี้เขาก็ส่งตัว certificate card ผมว่าเรียกว่า name card ดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างการ์ดของ Essilor ตัวเนี้ยมันก็แบบบอก four benefit บอก five benefit ของตัวพวกคุณภาพโค้ดว่าคุณภาพโค้ดมันคืออะไรนี่เลนส์อะไรเลนส์ transition เลนส์อะไรแต่ มันไม่ได้บ่งบอกนะครับว่าคุณได้การ์ดแล้วคุณได้สินค้าตรงนะครับ แต่ที่ผมบอก Essilor ทำ trademark ไหมมันก็ช่วยป้องกันผู้บริโภคได้ส่วนหนึ่งแล้วว่าโอเคมันคือเลนส์ Essilor จริงๆถ้ามันมี trademark ฝังอยู่บนเลนส์นะครับแต่เลนส์ผลิตรอขายนั้นคุณต้องขอแล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่คือว่า ไออันเนี้ยมันไม่สำคัญถ้าเป็นเลนส์ผลิตรอขายนะครับไอที่สำคัญคือซองผลิตภัณฑ์ตรงตามที่คุณคิวดูหรือเปล่าเพราะการที่คุณจะดูตรวจสอบว่าเลนส์มันเป็นชนิดอันนี้หรือเปล่าเนี่ย คุณดูได้อย่างนี้อย่างเดียวนอกจากความเชื่อใจนะครับคุณดูตัวซองผลิตภัณฑ์มี serial เบอร์สายตาตรงกับที่คุณสั่งนะครับถ้าคุณยังคิดว่ายังคิดเล็กคิดน้อยว่าร้านค้ามันโกงคุณพิมพ์ซองขึ้นมาเอง ผมว่าเดี๋ยวแม่งก็เจ๊งเองนะครับ อันนี้ช่างมันคือช่างมันถ้าแม่งก็ทำถึงขนาดนี้นะครับ ช่างมันไปเลยนะครับ เดี๋ยวแม่งก็เจ๊งครับ โกงคุณไม่กี่ร้อยหรอกเจ๊งอยู่แล้วเพราะเพราะเลนส์อย่างที่ผมบอกครับเลนส์ที่เป็นเลนส์สั่งผลิต หรือว่าเลนส์เลนส์ custom ทั้งหลายนะครับ มันต้องออก ไอ ดี card จากโรงงานนะครับก็คงไม่บ้าโกงขึ้นมา เพราะสิ่งหนึ่งครับมันสินค้าที่มองผ่านหลังเลนส์ครับเลนส์ที่คุณภาพไม่ดีมันฟ้องตัวมันเองอยู่แล้ว ไม่นับเรื่อง solution ที่ผิดพลาดอย่างการตรวจวัดสายตานะครับ ถ้าทุกอย่างมัน complete หมด เลนส์ถูกเลนส์แพงนะครับ รู้หมดครับ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่รู้นะฮะกับ Hoya ก็เหมือนกัน Hoya จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ name card จะเป็นเหมือนอารมณ์ว่าการ์ดให้มาเขียนกันเอาเองครับถ้าเป็นเลนส์ผลิตรอขาย ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เขียนว่า name reference นะครับ ชื่อวันพลงผลิต อันนี้เขียนเองได้หมดนะครับ ควรจะขอก็คือว่าซองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่มันมี serial number นะครับ มันไม่ใช่ตัวนี้หมดคือว่าคุณสั่งตัวไหนคุณก็ขอตัวนั้นนะว่าได้ตรงตามที่คุณสั่งหรือเปล่า สิ่งที่ทั้งหมด สอง อย่างนี้ไอ้ตัวนี้มันไม่สำคัญคือคุณให้คุณเก็บตัวนี้เวลาคุณดู invoice ว่าถ้าถ้าลูกค้าร้านค้าไม่เก็บประวัติมันจะมี invoice อยู่ว่าผลิตเมื่อไหร่นะครับ มันก็ชัวร์ว่าคุณซื้อสินค้ามันตรง อันนี้ ไอ ดี card คือตัวอย่างของ ไอ ดี card ของเลนส์สั่งผลิตนะสำหรับเลนส์สั่งผลิตคุณไม่ต้องไปกลัวเรื่อง trademark เท่าไหร่ เพราะว่าใบ certificate card ค่อนข้างจะละเอียด แล้วก็มันออกตรงจากโรงงาน อย่างที่ผมบอกครับ โรงงานทั้งโรงงานผู้ผลิตชั้นนำทั้งหลาย ไม่มาตีการ์ดกันเองนะฮะ การ์ดออกพร้อมเลนส์เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะโกงการ์ดคุณเลนส์มันก็ออกมาตามชนิดที่มันออกมาด้วยนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างไว้ใจได้นะครับสำคัญสำคัญจริงๆแล้วธุรกิจแว่นมันไม่ได้อยู่ที่เอ่อโอ้ได้สินค้าตรงอย่างเดียว solution ในการที่กว่าจะมาถึงตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็สำคัญด้วยนะครับ ทีนี้วิธีที่จะ save ตัวคุณเองนะครับ เวลาคุณซื้อผลิตภัณฑ์ไหนที่คุณดิวกันไว้อะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ทั้งยี่ห้อ รุ่น ชนิดโค้ด หรืออะไรที่เป็น detail อะครับ ต้องใส่ในใบเสร็จรับเงินให้มันชัดเจนว่าตามนี้นะครับ เพราะว่าเวลามีปัญหาว่าไม่ตรงรุ่นไม่ตรงอะไรเนี่ย คุณก็ยังจะเทียบ reference ได้อย่างเช่น Essilor หนึ่งจุดห้าหก Crizal เวลาของมาคุณไปได้ โอ เอส เอ หนึ่งจุดห้าหก เอช เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะแล้วก็อาจจะบอกว่าเลนส์โดย sub Essilor บริษัทลูกนู่นนั่นนี่ เฟรมนี้เลนส์ Multicoat Index หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก Aspheric ช่างมัน แต่ไม่มีชื่อสินค้าเลย ยี่ห้อก็ไม่บอก ชื่อโค้ดที่เป็นเครื่องหมายการค้า แต่ละแบรนด์ก็ใช้คนละชื่อ เพราะฉะนั้นเวลา deal deal ให้รายละเอียดครบนะครับ อาจจะไม่ต้องไปเขียนถึงขั้นระดับนาโนเมตรอะไรก็ได้ แต่รายละเอียดที่เป็น trademark ทางการค้าที่เป็น trademark หลัก แล้วคุณก็ตรวจดูว่าของมันตรงกันหรือเปล่านะครับ บริษัททางค่ายยุโรปทำ trademark บนเลนส์เพื่อช่วยคุณประมาณหนึ่งแล้ว ส่วนทางค่ายฝั่ง Hoya นอกจากความเชื่อใจครึ่งหนึ่งนะครับ คุณก็ดูตรวจสอบผลิตภัณฑ์ตรงนี้ได้ อย่างที่ผมบอกครับ เลนส์ผลิตรอขาย ราคามันไม่ได้สูงจนถึงขั้นว่าแบบลักกงลักไก่ สิ่งหนึ่งที่มันลักไก่แล้วมันได้ margin สูงคือสินค้าที่ขายเกินราคานะครับ ร้านค้าที่ค้าขายเกินราคานั้น ผมเชื่อว่าผู้บริโภคก็ไม่ค่อยจะเข้าไปซื้ออยู่แล้ว ผลิตภัณฑ์นะมันมันมันทุกตัวมันมันมีมันมีชื่อกลาง แล้วก็มันก็มีชื่อเครื่องหมายการค้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อสินค้าที่มันตรงเครื่องหมายการค้าของใครเนี่ย ก็ดูบิลให้มันตรงกันกับที่คุณดีลไว้ ผมก็ว่ามันก็ save save ตัวผู้ซื้อได้ส่วนหนึ่ง ทีนี้มาพูดถึงบริษัทลูกของ Essilor ที่เป็น sub ต่างหากนะครับอย่างเป็นบริษัท โอ เอส ที นะครับ ที่ holding Nikon ก่อน Nikon น่าสนใจตรงไอเลนส์ผลิตรอขายที่เป็น Double Aspheric กับสินค้าตัวที่เป็นพวก progressive lens หรือว่าสินค้าเลนส์เฉพาะทางเป็น progressive เฉพาะทาง ซึ่งทั้งตัว Essilor เองทั้ง Nikon เองเนี่ยมีทั้งสินค้าที่ทับลายกันเองหมายถึงว่าแข่งกันเอง กับสินค้าที่ไม่ทับลายกัน ส่วนใหญ่จะเลือกที่จะไม่ชนกัน โดยโครงสร้างทางผู้ผลิตเองเนี่ยให้เหตุผลว่าต้องการจะวาง position ของ Nikon อยู่ใน segment ที่ที่สูงกว่า ทำให้เวลา user ที่เป็นร้านค้าเองเนี่ยเวลาเปรียบเทียบ line up อ่ะขีดเส้นดูว่าสินค้า product ระดับ New Middle High End น่ะ Nikon แพงกว่าทุกตัว มันมันทำให้มีคำถามอย่างนี้แต่เขาวาง position ลักษณะนี้ แต่ผมว่าเนื้อแท้ในทางธุรกิจอ่ะมันเป็นในมุมไหนเนี่ยมันมันก็พูดยาก พูดง่ายๆคือคุ้มค่าต่อราคามันไปทาง Essilor หมดเลย หมายถึงว่าคุณจ่ายเท่ากันน่ะสินค้า Essilor มีชน Nikon เกือบทั้งหมด ยกเว้นบางบางบางตัวเท่านั้นที่ที่มันจะมีเฉพาะเฉพาะ Nikon เท่านั้น ถ้าอย่างตัวที่ผลิตรอขายก็จะมีตัว Nikon Double S ที่ที่น่าสนใจ แต่ Double S มันมีข้อจำกัดในเรื่องของการเลือกเฟรม กับตัว Nikon เอ่อ C-Max ที่ที่น่าสนใจคือตัวที่เป็น Atoric Design ที่จะเป็นสั่งผลิตแล้วก็ออกแบบตามตามตัวไอ้ shape frame แล้วก็จุดโฟกัสคือคือมันจะเป็นอีกโครงสร้างหนึ่งซึ่งซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ก็จะมีทับลายกับ Essilor บางตัวแต่ทาง Nikon มันชัดเจนกว่า อีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Chamia Chamia นี่เน้น mid end ถึง high end นะครับ เรียกว่าไม่ผลิตเลนส์รอขายเลยนะครับ ทุกตัวเป็น custom แล้วก็ custom เฉพาะ unique เฉพาะแว่น ถ้าตัวที่เด่นๆเขานะครับเพราะพวกกลุ่มสปอร์ต พวก sport lens โค้งจัดๆอะไรพวกนี้ผมนับเฉพาะที่ไทยนะครับ อย่าง product ของ Chamia เนี่ยเป็น product ที่ยังไม่มีคู่แข่งสำหรับตัวกลุ่มสปอร์ต ที่โค้งระดับแนบหน้าเลยนะครับ ก็ product ที่ทางเราจำหน่ายกับพวกกลุ่มที่ใส่เลนส์สายตาทั้ง progressive และชั้นเดียวใส่ปั่นจักรยาน ทั้งงาน custom ยากๆเนี่ยค่ายนี้ทำได้แบบเจ๋งมากๆ ก็คือ feedback คือไม่มีไม่มีคืนเงินใส่ได้หมดกับโกดักตัวโกดักนี่ผมไม่พูดมากนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยขายตัวเราก็ยังไม่เคยจำหน่ายตัวโกดักตัวนี้ก็วิจารณ์อะไรไม่ได้ ส่วน โอ เอส เอ นะครับมันจะมี line up พูดง่ายๆคือมันจะมีสินค้าชนกับตัว Essilor เกือบหมดนะครับแต่เนื่องจากว่าราคาเวลาผมเทียบกันแล้วอ่ะมันทับซ้อนกันในเมื่อถ้าเกิดว่าเราเล่นเล่นสินค้าที่เป็นแบรนด์ระดับโลกเองเนี่ยมันมันก็ง่ายกว่าในลักษณะของการที่ลูกค้ามั่นใจนะครับแล้วก็ทางเรามั่นใจด้วยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างชัดเจนว่า product มันยังไงมันเป็นอะไรความเป็นมาอะไรพวกเนี้ยซึ่ง โอ เอส เอ เราก็วิจารณ์ไม่ได้แต่ว่าครับแต่ว่าลักษณะของของสินค้าก็ถ้าเป็นกลุ่ม budget มันก็ทับเส้นกันอยู่ซึ่งในในในกลุ่มที่ผมมองนะถ้าเป็นสินค้าระดับราคา budget อะครับของ Essilor ราคา budget กับตัว โอ เอส เอ budget น่ะ gap มันห่างกันในระดับที่คุณซื้อ Essilor ในระดับ budget ได้ไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าน่าสนใจมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ gap ที่แบบห่างกันหลักหลักร้อยแล้วแบบซีเรียสอะครับตัวนี้มันก็อาจจะเป็นอีก choice หนึ่งแต่ในในมุมมองว่าในมุมมองผมนะสำหรับสินค้าสำหรับชิ้นเดียวเวลามองผ่านหลังเลนส์อะมันมันไม่ได้ ราคาแบบนี้มันไม่ได้ถึงขั้น เป็นเป็น reference ได้ว่าคุณจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้ดีกว่าอะไรเพราะว่าตัวหลักๆอ่ะบริษัทหลักเขาทำครบแต่ค่อนข้างสินค้ามันค่อนข้างจะทับทับลายกันในตัวนี้ผมก็เลยเลือก Essilor มากกว่าทีนี้ด้วยความที่ Essilor ไป take over หลายๆบริษัทนะครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดว่าเรา ตัดตัดคำว่าเป็นบริษัทในอ่าเป็นบริษัทที่ถูกกับ take over มาก่อนนะครับ อ่า Nikon Essilor Kodak คือคู่แข่งนะครับ มันคือคู่แข่งของทุกๆบริษัทเลนส์นะครับเพียงแต่ว่าถูกบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย take over ลงไปนะครับผมนับพวกนี้นะผมไม่นับบริษัทผมผมยังไม่รู้จักอีกหลายบริษัทที่โดนเขา take over นะทั้งบริษัทผู้ผลิตเครื่องมือหรือว่าอะไรพวกนี้ นะครับเอาแค่บริษัทหลักที่เป็นเกี่ยวกับเลนส์สายตานะครับ ถ้าจะดูว่ามันมัน under จากจากบริษัท Essilor เนี่ยก็จะมีรู้สึกจะเป็นสินค้า โอ เอส เอ ที่ที่มันเป็นสินค้าที่มันแบบเหมือนโปรไฟล์มันจะไม่ได้แบบลึกมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวโกดักเอย Chamia เอย Nikon เอยเป็นสินค้าที่เป็นโปรไฟล์ที่มีบางตัว ตีกันเลยกับทาง Essilor ในตอนที่เป็นสมัยตัวอยู่เป็นบริษัทแยกที่ไม่ได้เกี่ยวกันมาก่อน นะครับพอมันโดนกลืนไปเสร็จมันก็เลยดูเหมือนกับว่า product มัน มันซ้ำซ้อนจริงๆแล้วตอนที่เป็นคู่แข่งกันนั้นน่ะ มันมี product ที่ดีกว่าหรือเสมอเสมอสู้ๆกันได้เลยนะครับแต่ด้วยความที่กลไกของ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 ทางตลาดเองมันเป็นในรูปแบบของการอย่างนี้ในการขยายกิจการถ้าเกิดทำทำลักษณะนี้มันก็ทำให้เป็นไปได้สองแบบคือขจัดคู่แข่งกับอีกแบบหนึ่งเอาเทคโนโลยีของคู่แข่งมาเป็นของตัวเองนะครับ product ทุกตัวมันมันมีมันมีเหตุผลแล้วก็มีความจำเป็นในในแต่ละสินค้าที่คุณต้องการนะครับสินค้าที่มัน support กับ frame ของคุณนั้นน่ะมันมันมี line up ให้เลือกแค่ไหนหรือถ้าคุณ compare ได้คุณก็ compare ว่าเออซื้อยี่ห้อไหนดีผมแนะว่าถ้า standard เดียวกันถ้ามันถูกกว่าก็น่าซื้อแต่ไม่ได้นับถึงว่าคุณเอาราคาเป็นที่ตั้งอย่างเดียวโดยที่คุณไม่ได้ดูความเหมาะสมความจำเป็นอะไรพวกนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องซื้อแพงแพงจัดกับอีกแบบหนึ่งคือตะบี้ตะบันทำอารมณ์เหมือนกับว่าเอาเลนส์ที่มันเนื้อไม่เหนียวไปทำมากรอบที่มันเป็นกรอบเจาะกรอบอะไรพวกนี้ คือบีบแล้วจนแบบอ่ะเอาอันนี้ก็ได้ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยคุณก็เสียลูกค้าอยู่ดี มันก็ไม่ใช่แบบประมาณประมาณถึงขนาดนั้น เพราะทุกอย่างเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นแต่ราคาถูกลงนะฮะ อนาคตก็จะเป็นเช่นนี้เหมือนกันคือว่ามันจะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเทคโนโลยี ยกเว้นบางอย่างที่มันมันเกินเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่จะทำได้นะครับ